สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาต้มปลาข่อน้อย ตำป่นกินแลงพี่น้อง ต้มปลาข่อใส่น้ำปลาแดก ต้มปลาข่อใส่น้ำปลาแดก อ่ะ โอ้ เก็บบวบไปต้มกินกับป่นกันพี่น้อง บวบ หาบวบไปเตรียมต้มกินกับป่นพี่น้อง นี่ได้ละหน่วยหนึ่ง อ่ะ หน่วยนี้แก่แล้ว ใส่บ่ได้ ไปทำพันธุ์หน่วยนี้ ก็หาบวบ ปลาข่อต้มเสร็จแล้วพี่น้อง นี่พริก พริกขั่วเรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้ขั่วไหม้ปานใดดอกพี่น้อง ขั่วพอส่ำหนึ่ง มาสิต้มกันเลย ตำกันเลยพี่น้อง เอามาเริ่มตำกันเลยพี่น้อง ก่อนอื่นสิใส่พริกลงก่อนกันเลย ตำพริกก่อนพี่น้อง เอาสิมาแกะเนื้อปลาพี่น้อง แกะเนื้อปลาลงไปในโคก แกะเนื้อปลาลงไป เอากระเทียมมาตำพี่น้อง เอาก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาแดกลงไปพี่น้อง 2 ทัพพีน้ำปลาแดกต้ม เติมด้วยผงปรุงรส ผงนัวนิดนึง เอาก็สิมาโยกโยกพี่น้อง มาตำ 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 ตำ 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 ตำอีกเทื่อพี่น้อง ตำแล้วแล้วเฮาก็สิมากวาดลงพี่น้อง ตำเอาเจาะ หน้าตาตำป่นเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ซิมเบิ่งพี่น้อง ว่าแซ่บบ่ แซ่บเด้อ โอ้ย ตำแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ ตำป่นปลาข่อพี่น้อง ตำแล้วก็สิประมาณนี้ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มา มา แล้วแล้วก็บ่เฮ็ดหยังกินตอนนี้ เสร็จแล้ว ตำป่น ตำป่นปลาข่อ สิกินคู่กับบวบต้ม ต้มบวบ นี่ละ วิถีบ้านเฮาพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย หากินตามภาษาบ้านนอกเฮา แซ่บก็แซ่บแซ่บคือเก่าพี่น้อง บ๊ายบาย